ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูเรื่องของซ่อมกล่อง อี ซี ยู นะ กล่อง อี ซี ยู อันนี้ก็จะให้เป็นอย่างเบื้องต้นพื้นฐานก็แล้วกันนะ พื้นฐาน ตัวนี้เป็นของ ซี เอ จี อี นะครับ มีรหัสกล่อง อี ซี ยู นะ รหัสกล่อง อี ซี ยู รหัสกล่อง อี ซี ยู แปดเก้าหกหกหนึ่ง ขีดสองศูนย์แปดเก้าศูนย์ นี่เป็นรหัสกล่อง ตัวนี้เป็นปลั๊กมันนะ ยี่สิบหก พิน สิบหก พิน สิบสอง พิน เป็นรุ่นปลั๊กบางสองแถว เราจะเปิดไปดูนะครับ งานซ่อมกล่อง อี ซี ยู นะ มันก็ไม่มีอะไรมากนะ แต่ก็ก่อนที่เราจะมาซ่อมพวกนี้ มันก็จะต้องไปเรียนรู้พวกระบบอิเล็กทรอนิกส์พวกนี้ใช่ไหม ตัวทรานซิสเตอร์ พวก C พวกอะไรพวกนี้เรียนรู้ให้หมดก่อน ก็คือต้องมีพื้นฐาน พอมีพื้นฐานพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มันก็จะรู้เรื่องว่าดีเสียเช็คยังไงถอดยังไงเบอร์มันดูตรงไหนนะไปซื้อได้ที่ไหนอะไรยังไงประมาณนี้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น คือโดยทั่วไปแล้วเนี่ยนะอันนี้ก็ให้เป็นข้อมูลเบื้องต้นก็แล้วกันนะ กล่องถ้ามันใช้งานมานานพวก C capacitor พวกนี้นะครับนะแล้วก็ดูว่ามันเยิ้มไหม ส่วนมากจะใช้ไปนานๆก็เยิ้มนะน้ำยามันก็มากัดพวกลายปริ้นก็ทำให้มันเสีย ก็โละครับโละก็เวลาเราเปลี่ยนแล้วก็ถอดออกทีละตัวเปลี่ยนทีละตัวอย่าไปโละทีเดียวแล้วกำแล้วหาที่ใส่ไม่เจอใส่ผิดเบอร์มันไม่ได้ถอดทีละตัวเวลาเราจะไปซื้อเราก็ซื้อมาให้ครบก่อนเวลาถอดแล้วก็ถอดออกทีละตัวแล้วก็แบตเตอรี่ใส่กลับคืนเข้าไปนะพวกซีเน่าทั้งหลายแหล่นะครับตัวไม่กี่สตางค์อะนะนะแต่ว่าค่าแรงค่าความรู้นะมันก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับอันนั้นก็เป็นเรื่องของค่าบริการค่าความรู้ที่เขาไปศึกษาเล่าเรียนมานะครับอันนี้คนที่บางคนไม่รู้ว่าเปลี่ยนตัวนี้ทำไมราคามันแพงจังก็ต้องนึกถึงช่างที่เขาไปเรียนนะครับนะช่างเวลาไปเรียนเขาก็คอร์สหนึ่งก็หลายตังค์กว่าจะจบมาได้นะมันไม่ใช่อยู่ๆแล้วมานั่งตรัสรู้ได้ด้วยตนเองคือยังเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องเข้าใจนะครับ นะ ก็ เขาก็ก็เหมือนละศาสตร์ทุกศาสตร์แหละครับเวลาไปเรียนรู้มันก็ต้องมีจ่ายค่าเทอมอะ เหมือนเราเรียนป.ตรี ป.โทเราก็ต้องจ่ายค่าเทอมเหมือนกันคือยัง ไม่มีใครเขามาสอนให้เราฟรีๆหรอกคือยัง ส่งลูกส่งหลานไปเรียนก็จ่ายทั้งนั้นนะนะครับ เพราะนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องของธรรมดานะเพราะนั้นช่างเวลาเขาไปเรียนพวกพื้นฐานอิเล็กทรอนิกส์เบื้องต้นมาเงี้ยนะครับก็มี หลายโรงเรียนที่เขาเปิดสอนเฉพาะทางนะครับ ก็ต้องมีจ่ายค่าเทอมพวกนั้นอันนี้ก็เล่าให้ฟังนิดนึง เพราะฉะนั้นกล่อง อี ซี ยู นะครับเวลานั่นก็มาเปลี่ยนพวกส่วนมากก็คือพูดง่ายๆนะก็โละ C ทิ้งไปก่อน นะ หลังจากนั้นก็ไปไล่พวกตัว ไอ ซี พวกตัวทรานซิสเตอร์พวกนี้ มันดีไหมของแต่ละวงจรมันต้องรู้เรื่องการทำงานของวงจรก่อน นะไม่ใช่ เอ อาร์ มาปุ๊บมันจะมาซ่อมได้ไม่ไม่ใช่คุณต้องไปเรียนรู้เรื่องวงจรของเซ็นเซอร์ต่างๆก่อน นะ ว่ามันทำงานยังไงก็คือไปเรียนวายสายไฟนั่นแหละนะวายสายไฟ อาจารย์ก็จะสอนเรื่องของวงจรไฟฟ้าเรื่องของเซ็นเซอร์ต่างๆว่ามันทำงานยังไง แล้วถ้ามันไม่ทำงานเนี่ยมันจะเป็นยังไง เราจะรู้ได้ยังไงว่าเป็นที่เซ็นเซอร์เป็นที่สายไฟหรือว่าข้างนอกนะข้างนอกกล่องเนี่ยดีหมดแล้วถูกต้องไหมครับก็เป็นภายในกล่องแล้วทีนี้ ถ้าเป็นภายในกล่องเราต้องรู้วงจรนะยกตัวอย่างเช่นเอาวันนี้ยกตัวอย่างให้ฟัง สักตัวอย่างหนึ่งก็แล้วกันนะซึ่ง ตัวที วันนี้เกิดแพ้แล้วนั่งอยู่ใกล้แอร์ ไอตัว วงจรที่เขาซ่อมกันมันมีอะไรวงจรหัวฉีดวงจรจุดระเบิดวงจรปั๊ม วงจรควบคุมความเร็วรอบเดินเบา นะ อ่าประมาณนี้แหละพื้นฐานนะวงจรแอร์วงจร ระบายความร้อน พวกนี้ มันจะมีปัญหาถ้ามันมีปัญหาปุ๊บก็ต้องไล่วงจรพวกนั้น ถ้าข้างนอกดีหมดก็ต้องไปดูในกล่อง อี ซี ยู ว่าตัวไหน มันไม่ทำงาน ประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็จะมายกตัวอย่างให้ดูคร่าวๆก็แล้วกันสักตัวหนึ่งนะ เอาเป็นวงจรของ หัวฉีดก็แล้วกันนะเป็นวงจรหัวฉีด เรามาดูวงจรหัวฉีดตัวนี้ก็เขียนไว้ให้ดูคร่าวๆนะ หัวฉีดก็มีสองขั้วขั้วหนึ่งก็เอาไฟมาจาก ไอ จี สวิตช์ถูกต้องไหม อีกขั้วหนึ่งก็ต่อเข้ากล่อง อี ซี ยู ตัวนี้ ตัวนี้คือกล่อง อี ซี ยู นะครับ นะ มีสองขั้วแนะนำให้ดูแค่ประมาณนี้เป็นหลักการเบื้องต้นก็แล้วกันพอสังเขปจะได้เอาไปหลักการไปใช้งานได้ ทีนี้ถ้าหัวฉีดมันไม่ฉีด ความเป็นไปได้ก็คือสัญญาณที่มาที่ขา B ของทรานซิสเตอร์เพื่อที่ต่อ C กับ B ให้ลงกาวเนี่ย มันไม่ทำงานมันไม่ทำงานมันก็เป็นไปได้ทั้งตัวทรานซิสเตอร์ตัวนี้เสีย หรือเป็นไปได้ทั้งตัว ไอ ซี ที่ไม่ส่งสัญญาณมาที่ขา B มัน เพราะฉะนั้น เราก็ต้องไปไล่วงจรต่อ ในกล่อง อี ซี ยู ถูกต้องไหมครับ นะก็ไปไล่วงจร ทีนี้ไปไล่วงจรก็ไปดูที่กล่อง อี ซี ยู นะเราก็ไปดูที่กล่อง อี ซี ยู กล่อง อี ซี ยู เปิดออกมาปุ๊บเราก็ต้อง มาไล่ขั้ว นะครับ นะมาไล่ขั้วก็ถอดปลั๊กมันออกนะ แป๊บนะ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ มันแน่นมันแน่นก็ใช้ไขควงนะฮะควงแบน ดันตัวปลดล็อกลงไปนะ อ่า ตัวนี้มันแน่นเหลือเกิน ดันตัวปลดล็อกลงไประวัง เสียบมือด้วยนะ อึ๊บโหด ตัวนี้แน่นว่ะ ก่อนนะครับโปรดรอสักครู่อึ๊บเออ อ่า ออกเรียบร้อยแล้วนะ เราก็ต้องไปดูขั้วตรงนี้ใช่ไหมครับตัวนี้ชาร์ปสิบเนี่ยมันอยู่ตรงไหน ก็ส่องเข้าไปในนี้ได้นะครับ นะเขาจะมีขั้วเขียนไว้อยู่ นะอันนี้ก็ขออนุญาตดูแป๊บนึง เห็นแล้ว เห็นชาร์ปสิบไหมครับ นี่จะชี้ให้ดูตรงนี้นะชาร์ปสิบเห็นไหม นะครับชาร์ปสิบนะตรงนี้นะ ถ้าเราเปิดออกมาเราก็จะเห็นโอเคอย่างพอเราเห็นปุ๊บ คุณก็ไล่ชาร์ปสิบตัวเนี้ยนะครับ ไล่ไปตามลายปริ้นของกล่อง อี ซี ยู เคยยัง ไล่ไปปุ๊บมันก็จะมาเจอทรานซิสเตอร์ตัวนี้เพราะฉะนั้นเราไล่มาแล้วก็จะมาเจอทรานซิสเตอร์เนี่ยครับสองตัวนี้ เป็นทรานซิสเตอร์ของกล่อง ของวงจรหัวฉีด นะคุณก็ไปถอดมันออกมานะทรานซิสเตอร์เขายังมีเบอร์อยู่ถูกต้องไหม มีเบอร์ให้เรานะ เราออกมาข้างนอกเราก็มาวัด ลอง test ดู มันทำงานไหม ถ้ามันไม่ทำงานก็เปลี่ยนมันทิ้งนะเปลี่ยนมันทิ้ง เดี๋ยวจะเอา ตัวไดอะแกรมของทรานซิสเตอร์มาให้ดู อพอเราได้ตัว ทรานซิสเตอร์มานะครับ มันก็จะเป็นลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ ดูตรงนี้ก็แล้วกันนะ ก็จะได้เบอร์ของทรานซิสเตอร์มาแล้วก็ search เบอร์ทรานซิสเตอร์นี้ก็จะบอกคุณสมบัติของทรานซิสเตอร์ไว้ให้เราใช่ไหม นะเพราะฉะนั้นที่ตัวทรานซิสเตอร์มันจะมีเบอร์ครับเราก็ search ออกมานะ search ออกมาแล้วก็ไปดู เราก็จะได้ข้อมูล นะ <coughs> ขออนุญาต วันนี้แพ้หน่อยนะ พูดเสียงวูอี้หน่อยนะอ่าก็ไม่เป็นไรนะก็อันนี้ก็อาจารย์ก็ยกตัวอย่างให้ดูคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับ ของพวกนี้มันมันพอที่จะซ่อมได้นะบางตัวตัวไหนมันซ่อมไม่ได้ก็ <coughs> ซ่อมไม่ได้ก็ซ่อมไม่ได้มันก็เป็นเรื่องธรรมดาซ่อมไม่ได้ก็ต้องหากล่องใบใหม่ อันไหนซ่อมได้ก็ซ่อมนะมันไม่ใช่ซ่อมได้ทุกตัวนะครับ อันนี้ก็ให้ไว้เป็นตัวอย่างนะ ให้ไว้เป็นตัวอย่างอย่างตัวทรานซิสเตอร์ <laughs> ตัวไม่กี่สตางค์เองนะ ลองไปหาดูเบอร์พวกนี้นะอันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟัง นะในแต่ละวงจรพอเรามีวงจรเราจะรู้หลักการทำงานเพราะฉะนั้นก่อนที่จะมาซ่อมกล่อง อี ซี ยู ได้มันต้องไปเรียน ระบบพื้นฐานอิเล็กทรอนิกส์มา แล้วก็มาเรียนพวกเซ็นเซอร์ต่างๆเกี่ยวกับการทำงานของเครื่องยนต์ก่อนให้มันรู้เรื่อง วงจรมันทำงานยังไงก่อนมันถึงจะมาไล่ลายปริ้นได้ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นข้อมูลโดยสังเขปให้พวกเรานะสำหรับ คลิปนี้อาจารย์ก็ต้องขอขอบคุณสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามาชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผิดพลาดประการใดก็ ทักทายกันมานะไม่มีปัญหา อะไรที่เล่าสู่กันฟังได้ก็เล่าสู่กันฟังฟังไป นะก็มีอะไรก็ถ่ายทอดไป อยู่บนโลกใบนี้มันก็ต้องพึ่งพาซึ่งกันและกันนะ เพราะฉะนั้นมีอะไรก็เอามา เล่าสู่กันฟังนะเป็นความรู้ เผื่อที่เอาไปต่อยอดได้นะ เพราะฉะนั้นความเมตตานี่แหละมันดีที่สุดเลยคำว่า ความเมตตาเนี่ยนะเมตตาคือความอ่อนนิ่ม นะอ่อนโยนมีอะไรช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ถ้ามีความเมตตาแล้วมันก็ อะไรมันก็ดีไปหมดแหละครับสำหรับความเมตตานี่เอ๊ะมายังไงจำ ไปพอดีฟัง หลวงตามหาบัวเทศไว้ก็เลย เอาคำพูดของหลวงตามาใช้ ซึ่งผมประทับใจคำนี้คำว่าความเมตตา ความเมตตาคือความอ่อนนิ่ม ไปที่ไหนก็นิ่มไปหมดไม่เป็นพิษเป็นภัยกับใคร นี่ผมชอบนะเพราะฉะนั้นถ้าเรามีความเมตตามันก็ อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ใครพออะไรแบ่งปันกันได้ก็แบ่งปันกันไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ ผู้ที่รับชมติดตาม ช่อง Channel YouTube ของอาจารย์ wisit ก็ให้มีความสุขความเจริญนะครับ จะทำงานประการใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จ ในหน้าที่การงาน ถ้ามีอะไรก็พึ่งพาช่วยเหลือซึ่งกันและกัน สังคมก็จะน่าอยู่สำหรับคลิปนี้เอาไว้ประมาณนี้ครับขอบคุณครับ